เบียบลูก โอ้ ระเบียบระเบียบทวศิน วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เออวันนี้อ่ะ เดี๋ยวขอโอนก่อน ใครโอนแล้วหนูขอสองแชร์เอ้ยใครแชร์แล้ว วะใครแชร์แล้วขอหมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยใครบอกเงี้ยนะสุดก็สุดนะคะต้องมั่นใจตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ เอาแล้วแม่เดี๋ยว เอาแล้วก่อนเอาตังก่อนแล้วเอาหวยก่อนงงไปหมด เออ อ่ะ วันนี้มีสบู่ตัวใหม่มาบอกมาแนะนำสบู่ เอ็น บี นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละเพราะว่าเขาดังมาก ดู packaging สิ packaging คือคือเกินเวอร์นะ เกินเวอร์มากแม่ นะคะ สบู่ packaging คือ over มาก นะคะ ครั้งแรกที่ฟอกคือตอบโจทย์มากนะ ใครที่อยากหน้าใส นะคะรูขุมขนกระชับอยากมีผิวหน้าที่อิ่มนะคะแล้วก็ ผิวหน้าที่เติมเต็มความชุ่มชื้น นะคะหอมมาก แล้วดูมีตะข่ายให้ด้วยด้านใน นะคะสบู่ก้อนนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่า packaging ทำมาหรูหราหมาหอนมากแต่วันนี้เขาไม่ขายนะ วันนี้เขาไม่ขายเขาขายให้ เท่าไหร่วะเมื่อกี้เขาบอกราคาฉันมาฉันก็ตกใจ มันสองร้อยเก้าสิบอะ อ่ะวันนี้ใครจะเอานะสบู่ สบู่ เอ็น บี นะคะหรือว่าสบู่เนเวียเนาะใช่ไหมอ่ะ ก้อนละแปดสิบเก้าบาทใครเอานะคะ add ไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะปกติสองร้อยเก้าสิบวันนี้ แปดสิบเก้าบาทได้เฉพาะไลฟ์เจ๊ฟองเบียร์เท่านั้นนะคะถ้าไปซื้อไลฟ์อื่นอาจจะได้ราคาเกินต้าน วันนี้แปดสิบเก้าบาททักไลน์ที่ปักหมุดค่ะก้อนละแปดสิบเก้าบาทนะแม่ packaging คือหรูหรามาก กล่องเป็นแบบนี้เลยสวยแค่แค่กล่องก็ไม่ได้แล้วแปดสิบเก้าบาท นะคะและหอมมาก นะคะและหอมมากด้านในมีตะข่ายให้ด้วยปกติราคาสองร้อยเก้าสิบวันนี้แปดสิบเก้าบาทค่ะวันนี้แปดสิบเก้าบาทสบู่สบู่ใช้ดีมากเลยนะดีขึ้นมากนะคะแปดสิบเก้าบาททักไลน์แอดที่ปักหมุดได้เลยนะคะเห็นไหมเขามีตะข่ายด้วย แล้วคือหอมมากเรื่องความหอมไม่ต้องพูดยืนหนึ่ง นะคะหอมมากอ่ะ ทักไลน์แอดที่ปักหมุดนะคะ ใครจะเอา F ได้เลย ปกติสองร้อยเก้าสิบเพราะว่าสบู่สบู่แบบคือ number มากอะ โปรพิเศษเหลือก้อนละแปดสิบเก้าบาท สองก้อนส่งฟรีครับผมอ่าทักไลน์แอดที่ปักหมุดได้เลยนะคะ กลิ่นหอมฟองเยอะมากใช้ดีมากขอบคุณมากค่ะใช่ แต่สิ่งที่ชอบเลยนะคือความหอม สองคือฟองนุ่มละมุนมาก นะคะ โอเค ใช้เป็นสองก้อนผิวใสมากขอบคุณมากค่ะอ่ะ ปกติสองร้อยเก้าสิบนะคะสบู่ สองร้อยเก้าสิบวันนี้เฉพาะไลฟ์เจ๊ฟองเบียร์รับไปเลยแปดสิบเก้าบาท ทักไลน์แอดที่ปักหมุดนะคะทักไลน์แอดที่ปักหมุดนะ ซื้อที่นี่ได้ของจริงนะคะไม่มีของปลอมถ้าซื้อที่นี่อะไรนะโอ้โหมาเปรี้ยวเลยอ่ะ อืม ฉันจะทำแล้วฉันจะโอนตังขอโอนตังก่อน ขอโอนตังให้กับคนที่โอนให้ก่อนกลิ่นหอมฟองนุ่มมากแม่เลิศ นะคะ อ่ะคุณผู้ชมทักไลน์แอดที่ปักหมุดได้เลยนะคะก้อนละแปดสิบเก้าบาทนะคะจากปกติสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
พัดชูไว้อย่างดี
สบู่ใช้ดีมากเลยค่ะใช้สองก้อนแล้วค่ะ number one มากค่ะ นะคะเรื่องกลิ่นยืนหนึ่ง packaging ไม่ต้องพูดถึง นะคะ อ่ะขอให้คนนี้ก่อน หนึ่งพัน บาท พิมพ์เก่งมากโอ้โหสงสัยร้อนจริง ไม่ใช่ร้อนอากาศร้อนนะร้อนเงิน อ่ะให้ให้นางนางนางพิมพ์มาถี่เยอะเวอร์ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง อะไรวะจิ๋ไปตาก็ไม่ค่อยจะดี เอออะไรนะ เอออ่ะ เอออ่ะ อะไรมันสี่กี่ตัววะนะ สี่หนึ่งหนึ่ง ศูนย์แปดสี่สี่สี่เอออ่ะ เนี่ยเขาจะโอนผิดก็แกไปเปิดเลขบัญชีบอกขอธนาคารเปิดเลขให้มันง่ายๆหน่อยค่ะเหมือนบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์นี่แหละเปิดง่ายมากเลขจำง่าย ไทยพาณิชย์นะหนึ่งพันบาทนะเธอ ไปหาเปลี่ยนใหม่หรือตายคนโอนงงไปหมด โอ๊ย คนโอนงงไปหมดอ่ะหนึ่งพันบาทฉันโอนแล้วนะเธอนะ ขอชื่ออะไรน่ะนางสาวจิรยาไม่มีหน้าม้าค่ะฉันโอนจริงจ้ะฉันให้จริงอยู่แล้วเธอ นะอ่ะใครจะเอาสบู่ก้อนละแปดตอนสบู่โอ้ยไม่เอานะกลัวแล้วพี่เนาะอ่ะทักไลน์แอดที่หนูบอกกันแล้วกันนะคะแม่ อ่าก้อนละปกติสองร้อยเก้าสิบเอาจริงนะหนูยอมยอมอย่างหนึ่งคือ packaging คือเขาได้แล้ว หนึ่งคือเกิดแล้ว คือแปดสิบเก้าบาทแม่ กล่องนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ กล่องนี้ก็ไม่ได้แล้วนะรู้สึกว่ากระดาษที่เขาผลิตเนี่ยเหมือนจะนำเอาเอากระดาษจากประเทศอ่าทิเบตขึ้นมาทำเลยนะแม่นะคือไม่ได้แล้วแค่ packaging ก็คือแบบเกินละ เอาอะไรมากำไรวะแปดสิบเก้าบาทอ่ะทักไลน์ add ที่ปักหมุดเลยจ้ะ ขออนุญาตลงแป้งนะคะ บางคนก็สงสัยหน้ามึงมึงจะลงอะไรก็ลงไปสิจะมาขออนุญาตทำบ้าอะไร นำเออ นิดหนึ่งนะนิดหนึ่ง นิดเด็ดนิดนึง เออนิดเด็ดรัฐบาลเจ็ดนะหนูลังเลตอนแรกหนูเจ็ดกับเก้าอ่ะ แต่ก็ มันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบออกย้อน ชอบออกย้อนไปหมด คือคือแบบว่า งวดก่อนหน้านั้นให้ห้า อืมแล้วถัดมาก็คือหวยล่าสุดก็คือห้าแปดแล้วงวดก่อนนะให้เจ็ดไม่ออกอ่ะซ้ำอีกรอบหนึ่ง ของแบบนี้ต้องซ้ำ เออต้องถอน เออ ต้องถอนอ่ะรัฐบาลนะคะหวยคือหวยสบู่อ่ะสบู่ส่วนสบู่เธอ อ่า หวยคือหวยสบู่ส่วนสบู่ นะคะ อืมทัดมาเรีย ใครจะสั่งหน้าสวยอะไรอะลูก อะไรทัดมาเรีย
ทักมาเลยหรือเปล่า
เออทัดด้วยทัดมาเล็บอ๋อทัดมาเล็บอะไรลูก ที่นี่ขายสบู่นะลูกไม่มีการจองคิวทำเล็บทำอะไรนะคะ หนูค่อยๆพิมพ์นะลูกภาษาไทยผิดเพี้ยนไปใหญ่กันแล้วค่ะ อืม ไปกันใหญ่แล้วนะภาษาไทยไปกันใหญ่แล้วนะพิมพ์มาให้ถูก อืมนึกถึงคนที่เขาใส่ใส่แอบเบลแอบเบลเขาอ่านมั่งเขาจะอ่านไม่ถูก เออ รู้เรื่อง สั่งได้ค่ะ add ไลน์ไปเลยค่ะหนูปักหมุดไว้ให้แล้วสบู่คูเบียนะคะ สามารถทักไลน์ add ได้เลยค่ะแม่สบู่คูเบียนะ อ่าหนูวนอีกหนึ่งรอบตัวกล่องเป็นแบบนี้เปิดมาด้านในนะคะจะเจอสบู่ ไม่ใช่มันต้องเจอสบู่อยู่แล้วมันจะเจออย่างอื่นมันเป็นไปไม่ได้นะคะอ่ะคือกล่องเข้ามาเป็นแบบนี้คือ packaging คือสวย นะคะสีชมพูชมพู and ม่วง นะคะ and ม่วง นะคะแกะกล่องออกมา แน่นอนค่ะลูกค้าจะต้องเจอสบู่หนึ่งก้อน นะคะจะเจออย่างอื่นไม่ได้ นะคะนอกจากเจ้าของแบรนด์เขาใส่ทองไปให้ใส่เงินอะไรเงี้ยก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง เนาะอ่ะ จะเปิดมาก็คือจะเจอสบู่หนึ่งก้อน นะคะ มีงานอะไรคะได้ยินเสียง ไม่มีค่ะพี่รถขายน้ำปลาวิ่งผ่านค่ะอ่ะแล้วก็ สบู่อาสบู่เป็นก้อนแบบนี้เลยสีชมพูนะคะใสออร่าแบบนี้เลยและมีตะข่ายให้ด้านในนะคะดึงออกมาได้เลย นะแพ็กเกจจิ้งคือได้แล้วหนึ่ง นะคะ เออเสียงไม่ตรงปากค่ะเน็ตเสียงช้า เออ เอออ่ะหนูก็ไม่รู้ค่ะต้องถามมาร์คต้องถามคุณมาร์กอะค่ะนะฮะอ่ะคือตอบโจทย์มากหนึ่งเลย หอม หนึ่งนะหอมสองตอบโจทย์สำหรับคนที่หน้าแบบว่าหมองคล้ำหน้าไม่ใสหน้าไม่เกลี้ยงนะคะคนที่อยากมีหน้าใส คนที่อยากหน้าใสคนที่อยากแบบว่าเอ่อแต่งหน้าแล้ว